คล้ายๆตีหม้อแต่ว่าเป็นตีคน ตี ตีเข้าไป โดนโดนหนึ่ง เอาเอาเอาห้าแต้มแล้วมั้ง โอเคไหมครับ ขอเสียงหน่อยครับ
โอเคค่ะ
ไม่เห็นเหมือนตอนหัวเราะเลยวะ เดี๋ยววันนี้พี่จะให้ปิดตาแล้วก็ อืม คล้ายๆตีหม้อแต่ว่าเป็นตีคนหนึ่งคนปิดตาและให้อีกสามคนที่เหลือไปอยู่ตามจุดต่างๆพอคนที่ปิดตาพร้อมก็บอกว่าให้หยุดหยุดเสร็จแล้วก็ไอ้คนที่ปิดตาเดินไปเอาขวดไปตีสามคนที่ไม่ได้ปิดตายืนให้นิ่งก็ผัดกันสี่คนคนละรอบรอบละสามนาทีตีโดนได้หนึ่งแต้มแต่จุดจุดเราเอาแค่นี้นะก็คือเอาแค่เนี่ยไฟเออแค่ไฟแล้วก็แค่ม่านแค่เสาแค่ต้นไม้ คนที่จะไปตีอ่ะบอกว่าหยุดคนอื่นที่เหลือสามคนอ่ะก็ต้องหยุดนะ หยุดนิ่งอาจจะนั่งได้แต่ห้ามก้าวขาออกจากตรงที่เรายืนตอนแรกแล้วเพิ่มให้อีกอันนึงก็คือภายในสามนาทีอ่ะเราสั่งให้เขาขยับได้เออเราอาจจะให้เขาขยับแล้วก็หยุดหยุดเสร็จแล้วเราก็หาต่อภายในสามนาที
ปิดตาตีคน วิธีการเล่นก็คือ ให้ผู้เล่นหนึ่งคนปิดตาแล้วอีกสามคนที่เหลือไปหลบเมื่อผู้เล่นที่ปิดตาบอกให้หยุดทุกคนต้องหยุดแล้วคนที่ปิดตาจะเดินไปสุ่มเอาขวดตี ถ้าตีโดนนับเป็นหนึ่งคนต่อหนึ่งคะแนน
แน่แน่แน่เพลงนี้เป็นเพลงหรอ เพลงนี้เป็นเพลงลาแน่แน่
ใครจะเริ่มก่อน
โอลา
ลูกเต๋ามาตาลลูกเต๋ามานึกอะไรไม่ออกก็โอลา อ่าจานเอาก่อน
สาม
อ่าสาม หกวะ
เยอะเข้ามาเนี่ย
สี่
ไม่เป็นไรกับเลขสามจังวะ
หนึ่งไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไล่ตามลำดับเลยโอเคคนแรก แฮม กี่นิ้ว
ห้า
ถูกต้องเห็นนี่ว่า
ไม่เห็น
แฮมมีโอกาสสามนาทีนะ พร้อมไหม อ่ะไป ถ้าพอใจแล้วก็สั่งให้เขาหยุด
หยุด
เอ๊ะขำอะไรวะ เรามีสิทธิ์สั่งให้เขาขยับได้หนึ่งครั้งนะอย่าลืมนะ
ไปกันวะ
เราตีเลยเราขวานแล้วเราตีเลย นาทีครึ่งแล้วเหลืออีกนาทีครึ่ง จะให้ขยับเปล่า อ่าขยับ ถ้าพอใจแล้วก็บอกเขาหยุด
ไหนกันวะ
เหมือนสปริงอะเด้งไปแล้วก็เด้งกลับ
ไหนกันวะ
สองนาที สองนาทีนะแอม เอาไม่แต้มมา
หาไม่เจออ่ะ มันไม่มีอ่ะ
มีมันอยู่แถวนี้แหละ ตี เฮ้ย ไม่เกี่ยว
โอ้มันจะเนี่ย
เอาไปหนึ่งแต้มไปหนึ่งแต้มไปไปไปต่อไปต่อ สองนาทีสี่สิบห้าอีกสิบห้าวิ
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
หมดเวลาได้หนึ่งแต้มหนึ่งคนยืนอยู่กับที่เปิดตาเปิดตา นี่ได้ได้ได้ตรงให้บีมที่เหลือก็อยู่กับตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยอ่าอ่าอ่าได้หนึ่งแต้มสรุปมาต่อไปตาตาล
ปวดตาว่ะ แน่นมาก
<laughs> ก็มัดกันเองอะตาลมีโอกาสสามนาทีนะเอาทุกคนไปย้ายที่เตรียมไป ถ้าโอเคแล้วสั่งหยุด
ไปได้ยัง
ไปได้จ้า โดนแล้วหนึ่ง <laughs> เร็วเกินเอาโดนแล้วหนึ่งแต้ม
ไม่ยังวะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้โตะโตะ
หนึ่งนาที ตีดิขวานทำไมเอ้า ถ้าขวาน ตี ตี เอาสองแต้ม
ตีเลย
ตีเลย
ขยับได้
ตีเลยนั่นแหละตีเข้าไป
เซยเซยเซย
ยังไม่หมด ยังยังโอ้ ยังไม่บอกเลยว่าหยุดแล้วอ่ะ ไม่พี่กะว่าให้ตีไปอย่างนั้นแหละเมื่อกี้ เอา
ไม่หาเลยเหรอ
ถูกสิบวิ ยัง สองนาทีตอนนี้เหลืออีกนาที
อะไรคนเลือดแล้ว ไอ้วะ โดนแล้วอ่ะ
เอาโดนแล้วก็เลิกไปต่อไปไปเรื่อยๆสามนาที
โอ้
คือถ้าซ้ำก็ถูกตีไป
ถ้าซ้ำหมายถึงตีซ้ำเนี่ยนะ
ตีซ้ำคนน่ะก็คือได้หนึ่งแต้มอยู่ดีแหละ
ว่าโดนกระถางอ่ะ
สามนาทีครบแล้วตาลหยุดพอ
คนสามอ่ะ
ไปไปหยุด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 เปิดตา เท่ากับว่าได้สองแต้มพอตีซ้ำ ต่อไปตาที่สามเป็นไอ้มดใช่ไหมมดมดเป็นคนปิดตา มดมาแป๊บนึงแป๊บนึงเปิดตาก่อนแป๊บนึง
มึงบ้าหรือเปล่า
โธ่ ไอ้คนให้ไปหลอกก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเยอะ
มันมองไม่เห็น มันเห็น
ลูกตามันอยู่บนไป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 ปิดตาเอาใหม่ไป เวลาสามนาที สามแต้ม โอเคไหม จะให้หยุดยังสั่งหยุดเลย
พอ
อ่าพอ อ่าเตรียมเดินหาได้ เออนะเต้นไปเต้นไปเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวเจอแล้ว เออเกือบแล้วเกือบแล้ว เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นรอหน้าเราตามมันก่อนเออ ตีไปเออนะตีไปไม่ต้องไปสนใจตี ตี หนึ่งนาทีสิบเก้าวิ สั่งให้เขาย้ายที่ไหม
ย้าย
อ่ะย้ายทุกคนย้ายทุกคนย้ายที่ ถ้าพอใจก็สั่งหยุด หยุดไหมสั่งหยุดไหม
เออ
มาคุยอะไรวะ คุยกับใครอะหาปวกหาอะไรกินไง สองนาที โดนยัง ตี วุ่นวายอยู่กับเขานั่นแหละ สองนาทีครึ่งเหลือครึ่งนาทีเหลืออีกสามสิบวิ
ทำไมมันยังอยู่ที่เดิมวะ
โดนไปหนึ่งแต้มโดนตาลไปแล้ว
เก้าอี้มันขยับเองได้ไงวะ
ห้า สี่ โอ้เอาหัวโขกหมดเวลาหยุดหนึ่งแต้มตีโดนตาลคนเดียว มารอบสุดท้ายกับไอ้บีม บีมมีโอกาสสามนาทีกับสามคะแนน ตีได้สามคน เน้นๆพร้อมไหม ให้เขาหยุดเลยเปล่าหยุดอ่าหยุดเลยไปสามนาที เวลาเดิน เสียงแม่งดังหนักแน่นด้วย ตีไม่ต้องกลัว ตีแรงๆ ตีอีก
จับต้นไม้ยังวะ
ตี เออเออ มันต้องเออตี ปังตี
เฮ้ยหายไปไหน เอ้า
ตี
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โดนโดนหนึ่ง โอ้เอาเอาห้าแต้มแล้วมั้ง เอาหนึ่งหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มโดนโดนโดน ตีไปตี ตีไม่ต้องฟังเสียงตีตีเดินอีกตีตี
โอ้ยชน
ตีตีไปตีแรงๆตี โดนโดนสองแต้ม ไปอีกไปอีกไปอีกนาทีครึ่งตอนเนี้ย สองนาที อามขยับอามหนี ออกนอกพื้นที่ ตี ซ้าย อีกครั้งนั่นแหละง้าง ตีโหดเหมือนโกรธใครมา
เห็นมันหล่อโตไหม
ง้างแบบเต็มแรงเลยนะคือไอ้ตีมือไอ้โดนนะไม่เป็นไรไอ้ข้อศอกอ่ะใช่ไหมข้อศอกมันตีโดนแล้วเนี่ยเข้านี่เลย อืมไปไปไปสรุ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 ปจบไปแล้วสี่รอบทีมชนะได้สามคะแนนตามได้สองคะแนนไอ้แฮมได้หนึ่งไอ้มดได้หนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้บีมเป็นคนชนะ โอเค เดี๋ยวพี่ให้รางวัลบีมหลังไมค์เหมือนเดิมไอชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง
ijae Channel
บ๊ายบาย
เจ็บคอ ไม่มีแล้ว เอาไว้ไหนพี่ตาล